จำความได้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใกล้กัน โอบกอดฉันด้วยสองมือใหญ่แนบใจใกล้ตา คอยประคองให้เริ่มเดิน จับมือไว้อยู่ทุกครา รู้สึกได้เลยว่ารักฉันทุกวัน
คอยปลูกฝังสั่งสอนสิ่งดีไม่เคยละเลย
รักของพ่อไม่เคยน้อยลงกว่าเมื่อวันวาน
เด็กคนนั้น ที่เกเร เอาแต่ใจ มาแสนนาน
เพิ่งมาสำนึกความรักที่ให้กัน
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี
เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป เติบโตมาก็เห็นเรี่ยวแรงพ่อดูร่วงโรย
อีกกี่วันที่ลูกจะมีพ่ออยู่ข้างกาย
อยากให้พ่อ ได้พักผ่อนเหนื่อยเพื่อลูกมามากมาย ลูกจะดูแลพ่อไป ด้วยสองมือ
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อย พ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดีเนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อ และมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้ จะขอเป็นลูกที่ดี ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อ และมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้ จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป
จำความได้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใกล้กัน โอบกอดฉันด้วยสองมือใหญ่แนบใจใกล้ตา คอยประคองให้เริ่มเดิน จับมือไว้อยู่ทุกครา รู้สึกได้เลยว่ารักฉันทุกวัน
คอยปลูกฝังสั่งสอนสิ่งดีไม่เคยละเลย
ตอนเด็กพ่อเคยเลี้ยงผมตั้งแต่เด็กจนโต และก็หาเงินเลี้ยงผมครับ และก็ พ่อเคยสอนการบ้านผมครับ ผมรักพ่อมากนะครับ
พ่อครับผมรักพ่อมากเลยครับ พ่อเลี้ยงผมมาจากเด็กจนโต ผมรักพ่อมาก พ่อเคยสอนการบ้านผมครับ
พ่อมากเลยครับ พ่อเคยสอนการบ้าน ผมครับ ตอน พ่อเคยเลี้ยงผมจนโต นะครับผมชื่อจอมครับ พ่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก พ่อเคยทำงานหาเงินให้ผมครับ ผมรักพ่อมากเลยครับ ผมจะตั้งใจเรียนหนังสือครับ
Hello, Dad. I love my dad. How am you very much?
พ่อผมชื่ออะไรครับ พ่อครับผมรักพ่อ ผม อยากให้พ่อร่างกายแข็งแรง แล้วก็ พ่อ พ่อ ซื้อของมาให้ผมทุกวัน แล้วก็ผมอยากให้พ่อผมสอนการบ้านผมทุก
พ่อครับนี่น้องทิชเชอร์เองนะครับน้องทิชเชอร์รักคุณพ่อมากเลยนะครับขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่กับน้องทิชเชอร์ไปนานๆน้องทิชเชอร์รักคุณพ่อมากเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ ผมชื่อน้องสแตมนะครับ คุณพ่อ หาเงินมาให้ผมใช้เรียนจ่ายค่าเทอม ผมขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับผมไปนานๆ ผมรู้ว่าพ่อทำงานเหน็ดเหนื่อย วันนี้ผมจะมาให้กำลังใจพ่อ พ่อสู้ๆต่อไปนะครับ ผมรักพ่อนะครับ
ชมพู่เองนะคะคุณพ่อ หนูรักคุณพ่อมากนะคะ อยากให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปอยู่กับหนูไปนานๆ หนูจะดูแลพ่อ ในตอนโตเหมือนที่พ่อดูแลหนูในตอนนี้ หนูรักพ่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปายค่ะ หนูรักคุณพ่อนะคะ หนูขอให้คุณพ่อโชคดีค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆ หนูรักพ่อนะคะ
ชื่อยูจินนะคะ หนูรักพ่อมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่พ่อเลี้ยงหนู เด็กตั้งแต่เด็กจนโต ขอบคุณที่พ่อหาเงินมาให้หนูเรียนหนังสือ หนูขอให้พ่อมีสุขภาพ แข็งแรงนะคะ หนูขอให้พ่ออยู่กับหนูนานๆ หนูรักพ่อค่ะ
ค่ะ น้องมีนานะคะ หนูรักคุณพ่อมากเลย พ่อเคยสอนการบ้านหนู แล้วพ่อเคยหาเงินให้หนู แล้วพ่อเคยเลี้ยงหนูมาจนโต หนูรักคุณพ่อมากนะคะ
น้องวันใหม่เองนะคะ น้องวันใหม่รักคุณพ่อมากๆค่ะ คุณพ่อดูแลน้องวันใหม่ตั้งแต่เด็กจนโต คุณพ่อเลี้ยงน้องวันใหม่ มาตั้งแต่เด็กจนโต คุณพ่อเคยสอนการบ้านน้องวันใหม่ จ่ายค่าเทอมให้น้องวันใหม่ หาเงินทำงานให้น้องวันใหม่ น้องวันใหม่ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะ ที่ดูแลน้องวันใหม่
ชื่อน้องพลใสค่ะ หนูรักพ่อมากเลยค่ะ พ่อเคยหาตังค์ให้หนู เรียนค่ะ พ่อค่ะน้องปูนิ่มรักคุณพ่อมากเลยนะคะ ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงและอยู่กับหนูไปนานๆ และขอให้คุณพ่อรวยๆ ขอให้คุณพ่อ สุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณพ่อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ หนูรักคุณพ่อมากเลยค่ะ
น้องเลมอนมาบอกรักคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเคยสอนวิชาคณิตหนูตั้งแต่เล็กจนโต สอนวิชาว่ายน้ำหนูจนเป็นไข้เป็นหวัดหนูก็ดูแลคุณพ่อถึงที่สุดหนูรักคุณพ่อมากเลยนะคะ
คุณพ่อครับผมรักพ่อครับ ผมจะช่วยพ่อล้างจานถูบ้านเลี้ยงน้องครับ ผมรักพ่อนะครับ
พ่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กจนโต ผมขอให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อยู่กับผมไปนานๆนะครับ ผมรักพ่อครับ
ครับ
พ่อเลี้ยงผมมาจนโต ผมจะตั้งใจเรียนครับ
พ่อครับ ผมรักพ่อนะครับ คุณพ่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กจนโต ผมรักพ่อครับ ผมรักคุณพ่อมากครับ พ่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก
มากนะคะผมจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน ผมจะไม่ดื้อ แล้วผมจะตั้งใจเรียนครับ ผมชื่อน้องโมเดลครับ ผมรักพ่อมากๆครับ ผมเห็นพ่อทำงานบ้านมาเยอะแล้ว ผมจะช่วยพ่อทำงานบ้านครับ
ดีครับ ผมจะช่วยพ่อทำงาน ผมจะช่วยพ่อเก็บเงิน ผมรักพ่อครับ
ครับตอนที่พ่อ ซื้อของเล่นให้ผมตอนที่ผมสอบได้เลขตัวเดียว ผมรักพ่อที่สุดในโลกเลยครับ
ผมรักพ่อมากนะครับ ผมอยากให้พ่ออยู่กับผมไปนานๆ
ขอบคุณที่พ่อสอนการบ้านหนู ขอบคุณที่พ่อทำอาหารให้หนูกินทุกวันหนูรักพ่อนะคะ
น้องช้างหนูจะบอกพ่อว่าหนูรักพ่อมากที่สุดในโลกเลยนะคะ พ่อเลี้ยงหนูมาจนโต พ่อหาเงินให้หนูมาเรียน แล้วพ่อก็รักหนูมากเลยค่ะ
ชื่อน้องหมีค่ะ หนูอยากจะบอกพ่อว่าหนูรักพ่อมากค่ะ พ่อทำงานหาเงินส่งหนูเรียนหนังสือ พ่อเป็นคนสอนการบ้านหนูตั้งแต่เด็กๆจนโต หนูรักพ่อค่ะหนูชื่อน้องข้าวฟ่างค่ะ หนูอยากจะขอบคุณพ่อที่พ่อเลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เด็ก พ่อทำงานหาเงินให้หนูส่งหนูไปเรียน หนูรักพ่อนะคะ
ชื่อข้าวหอมนะคะ หนูอยากจะขอบคุณพ่อที่พ่อเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กทำงานหาตังค์ส่งหนูเรียนหนังสือ หนูรักพ่อมากนะคะ หนูรักพ่อมากนะคะ หนูจะเป็นเด็กดีของพ่อ หนูจะตั้งใจเรียน
จริงรักคุณพ่อนะคะ